สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดขาหมูบราซิล ใส่เครื่องเทศฮากผักชีลงไปก่อนครับ คั่ว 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 หอม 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 ไฟแฮงโพด
ก็เพื่อความหวัง
ใส่อีก
ข้าวก็เพื่อความฝัน
ผงพะโล้เข้าไปอีก
อดข้าว
คั่ว คั่ว คั่ว
ความฝันยังอยู่ไกล เช้าหนเย็นหน ไม่หยุดเอาตรงบ้านเช่า ล้วงซองกระเป๋า มีความว่างเปล่า
ตาลเหือก
พอฉันทำนาแม่ ฉันเป็นชาวนา
นี่ก็น้ำตาลปี๊บ
ลูกชาวนา
ใส่เลย
ทำไมต้องมา
ใส่ไป หมักหวาน ซอสฝาเขียว ยั่วๆ ใส่เลย
ไม่ฝันไม่ใฝ่แล้วหนอเจ้าใบปริญญา
รากผักชี ใส่เข้าไป
มันให้ค่าภาพฝันอันบาดใจ
ผงนัว ใส่เลย รสดี ใส่เลย
ฝันไม่ใฝ่
อันนี้สูตรผมเด้อ
อยากจะ
เดี๋ยวแต่ผมมัก ผมมักอะไรผมก็ใส่นะ อันนี้น้ำมันหอยผมมัก ผมก็ใส่เข้าไปครับ บ่มีสูตร สูตรมั่ว โคเลคน
ใจ
มักอะไรก็ใส่นั่นละ
ไม่มีเรื่องราว
ขาหมูบราซิล เผาไว้แต่เมื่อคืนนี่ครับ ลงเลย ปิดไว้ มาตุ๋นจั่งแซ่บครับ เลย บ่แซ่บมันฮู้ไป ขาดข่า หัวข่าแก่บ่มี ไม่ใส่
อดอยากก็เพื่อความหวัง
สุดยอด
อดข้าวก็เพื่อความฝัน อดข้าว
ใส่ภาพยนตร์เข้าไปด้วยภาพยนตร์หมู
ทุกวันเพราะความฝัน ยังอยู่ไกล
ถึงจะได้อร่อย
เช้าโหนเย็นโหนไม่หยุดเอาตรงบ้านเช่า
แม่น้ำมันท่วม
หลวงสองกระเป๋า
หมู
มีความว่างเปล่า พอฉัน
ตุนไว้แบบนี้ 3 ชั่วโมงครับ
ทำนา แม่ ฉันเป็นชาวนา
จะมาเบิ่งกัน
ฉันลูกชาวนาทำไมต้องมาอดข้าว
เดือดบอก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 อะครับ
ฉีกมันให้
หลังจากนั้นเราก็สิ
ภาพฝันอันบาดใจ
อัญเชิญเพิ่น มาใส่ เตาถ่านครับ
ไม่ฝันไม่ไฟ
มันจึงเปื่อย
แล้วนอเจ้าใบปริญญา
ได้หรอปะ มา ไป
ฉีกมันให้ขาด
ใส่กับเตาแก๊สมันนั่นเปื่อย
ภาพ ฝันอันบาดใจ
ปิด
ไม่ฝันไม่ไฟ
4 โมงแรงจะมาเบิ่งครับตอนนี้บ่ายโมงกะกา
คิดอยากจะไปทำนา